และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านเง็กกีครับระหว่างที่เรามาพักที่เชียงใหม่นะครับมีแฟนคลับเราครับแนะนำเลยว่าให้มาทานร้านนี้ครับเราก็หาโปรแกรมเลยครับจากตัวเชียงใหม่เพื่อจะมาร้านนี้นะครับนี่เง็กกี ร้านนี้ก็จะขายพวกเครื่องดื่มนะครับของว่างแล้วก็อาหารนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันข้างในเค้กอยู่น่ากินมากร้านคนเริ่ม ตอนนี้เราก็มาที่ร้านเง็กกีแล้วนะครับตามที่แฟนคลับเรา recommend มานะครับเราสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ ครัวซองแล้วก็เค้กเดี๋ยวลองทานกันดูว่ารสชาติเป็นไงนะแต่ร้านนี้ชิคและสวยดีนะครับใครมาจอมทองนะครับวัดพระธาตุศรีจอมทองห้ามพลาดเลยอยู่ห่างกันแค่200 เมตรเองครับ นี่ครับ จัดเต็มครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นมื้อเบรกเราแล้วกันเนาะและตอนนี้ครับเราได้แล้วครับเครื่องดื่มแล้วก็ครัวซองครับเค้กเบเกอรี่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้มีสปอนเซอร์นะครับแฟนคลับเราเดี๋ยวเราไปเก็บเงินเขาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวส่งคลิปให้เขาดูครับ เมื่อกี้ครัวซองเราชิมไปรอบนึงโหแบบหิวมากอร่อยอ่ะมันแบบ เขาเรียกว่ามันแบบเนยแบบใช้ได้เลยอ่ะอร่อยดีอ่ะเสียดายเลยแบบนี้สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายสิถ้าอร่อยจริงเนาะมาเลยครัวซองห้ามพลาด65นะครับ ใครชอบหวานก็อาจจะกินแบบอัลมอนด์ มันกินแล้วมันรู้สึกมันเนยนมแบบได้แล้วก็กรอบเยี่ยม เมื่อกี้เราชิมครัวซองทุกคนดูนะอร่อยมาก65นะครับเรามาต่อเค้กกัน ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบเหมือนเร่งน้ำหนักเลย Red Velvet นะครับ65 บาท นุ่ม สัมผัสได้เลยนุ่ม ไม่หวาน นะครับ เป็นอันหนึ่งที่แนะนำ
Yes.
สวัสดีวันมาฆบูชาครับวันนี้เราพาทุกคนมาไหว้พระที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับอำเภอจอมทองนะครับคนที่เกิดปีชวดนะครับเป็นวัดประจำปีเกิดนะครับแนะนำให้มาไหว้ที่วัดนี้เลยนี่จะมีสัญลักษณ์ ชวดอยู่ตรงนี้นะครับ ตาม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้ Artarai เที่ยวไงไปได้ไหวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ